จอดตรงไหนครับมอเตอร์ไซค์ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะ ก็เป็นไฮไลท์อีกวันหนึ่งนะที่เป้จะพาทุกคนมาเที่ยวชมสกายวอล์กทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นจุดจอดรถเดี๋ยวเป้จะขึ้นรถสองแถวนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะ เมื่อกี้เราทำท่าจะยืนรอลิฟต์นะคะ ตอนนี้ไปเปลี่ยนใจมาขึ้นบันไดดีกว่าค่ะ แค่สามชั้นเองมองเห็นวิวได้ด้วย มีร้านกาแฟด้วยนะ ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยอ่ะ มีทั้งป้ายชื่อวิวสะพาน แล้วก็มีทิวเขาด้วย วันนี้หมอกพอสมควรนะคะ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ เช้านี้ที่ทะเลหมอกค่ะ วันนี้ก็หมอกก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่คนก็พอสมควร ค่ะ ด้านหลังของเป้นะคะ เป็นทะเลหมอกฟุ้งมากเลยนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็สวยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย คนมาเที่ยวกันเยอะมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้ว แสงก็เหมือนจะย้อนแสงหน่อยนะคะ แต่ก็จะสวย นะคะ พอเราดูวิวกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องมาออกชั้นสองเนาะ เดิน คนละ ชั้นกันค่ะ ทางออก จัดดีนะคะ ไม่ว่าเขาจัดดีทีเดียวละ ไม่ต้องมาเดินย้อนสวนชนกันอะและใครอยากจะขึ้นไปชมวิวความสวยงามของสกายวอล์กก็ขึ้นไปที่ชั้นสี่ห้าหกได้เลยนะคะ เนาะ น่ามาเที่ยวจริงๆนะจุดนี้หมอกก็ฟุ้งสวยนะคะ ใครๆ บรรยากาศดีจริงๆอ่ะ มาแล้วคุ้มจริงๆค่ะ แล้วตอนนี้ยิ่งมีสนามบิน มีเครื่องบินลงยิ่งสะดวกใหญ่เลยนะคะ สวย ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเป้กำลังอยู่ที่ชั้นหกค่ะ ชั้นบนสุดของสะพานสกายวอล์กอัยเยอร์เวงนะคะ นี่ก็ให้เพื่อนๆดูนะ ความสวยงามของพื้นที่นะคะ ตอนนี้เขากำลังปล่อยให้กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปนะคะ จะเข้าได้แค่รอบละเจ็ดนาทีค่ะ ก็พอเคลียร์คนจากชุดเดิมออกนะคะ ก็จะปล่อยคนชุดใหม่ไป ซึ่งทางเข้าทางออกจะอยู่คนละชั้นกันนะ ทางเข้าทางออก อ่า ทางออกจะอยู่ชั้นสอง ทางเข้าจะอยู่ชั้นสามนะคะ แล้วก็เราก็จะชมวิวความสวยงามของสะพานสกายวอล์กได้ที่ชั้นสี่ ห้า และหกนะ ตอนนี้เป้อยู่ชั้นบนสุด ก็เลยมองเห็นหมอกแล้วก็แสงแดดที่กำลังเข้ามานะคะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเป้ก็ลงมาอยู่ที่ชั้นล่างแล้วนะรองเท้าเนี่ยค่ะที่เป็นกลุ่มสตรีอัยเยอร์เวงนะคะเขาทำเขาก็บอกว่าให้เราเอากลับบ้านไปได้เนาะของใครของมันก็เอากลับไปเป็นที่ระลึกเพราะเขาจะมีปั๊มปั๊มตาเนี่ยว่าเป็นที่ระลึกอัยเยอร์เวงเนาะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออนะเอากลับไปเป็นที่ระลึกก็ได้หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่สะดวกเอากลับไปเนาะเพราะว่าบางทีน่ะถ้าฝนมาจะเปียกจะเปิดอะไรก็จะมีที่ให้เราไว้ รองเท้าที่เราใช้แล้วได้นะคะใส่ในถุงดำไว้เลยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหมอกก็กำลังไหลมาเนาะบดบังเริ่มบดบังตัวเอ่อสะพานสกายวอล์กแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เป้ก็จะบ๊ายบายตรงสกายวอล์กอัยเยอร์เวงแล้วค่ะก็จะหาที่ที่จะไปเที่ยวต่อนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
แต่ก่อนเขาไม่เอารถยนต์ขึ้นเหรอพี่
อ่า อันนี้เขาให้อยู่ด้านล่างหมดเลย
เออตอนนี้ให้ขึ้นแล้ว
ครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกไง
อ๋อ
ถ้าลูกค้าเลือกที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าราคาเหมือนกัน ราคาขาขึ้นสามสิบ